สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับ Tracer9GT นะครับ สีใหม่ของปี 2023 นะฮะนั่นก็คือสีดำนะครับ แล้วก็รวมถึงล้อได้ล้อสี ทองนะครับแต่วันนี้นะครับ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องรถนะครับ รถเราเคยพูดถึงไปเยอะแล้วนะครับกับตัวรุ่นใหม่นะ เราจะพูดในเรื่องของ accessory ที่ติดมาเพิ่มนะฮะนั่นก็คือเจ้า Side Case นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Slim Side Case นะ เป็นไซส์กล่องตรงรุ่นนะครับของ Tracer9GT เห็นไหมมันจะยึดเจ้าตัวเล็กตรงนี้ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีการเรียงดอกกุญแจนะครับ เพื่อให้ใช้งานนะครับกับตัวกุญแจรถได้นะครับ การติดตั้งก็จะมีการติดในเรื่องของตัวขาตัวนี้ นะครับ เพื่อยึดให้กล่องไม่แกว่งนะครับ นี่กล่องจะนิ่งเลยนะ นี่เขย่าแรงเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะมีนะครับ เป็นฝาครอบสีเดียวกับรถเห็นไหมมันจะเป็นสีดำเงาเหมือนกันกับรถ เป๊ะเลย นะสวยงาม อ่ะลองมูดูด้านหลังกันบ้าง นี่มองจากด้านหลังนะครับ ในกรณีที่ติด side case แล้วนะ อ่ะดูด้านข้างกันอีกรอบ ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ทรงมันจะเข้ากับตัว body รถพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูข้างในกัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะรีวิวยาวนิดนึงนะ นี่นะกุญแจรถใช้กุญแจรถไขได้เลย นะครับ เปิดล็อกก่อนนะครับ ยกขึ้นนะครับ กดล็อก ดึงสลักขึ้นมา ยกสลักแค่นี้นะครับ นี่ก็คือด้านในของกระเป๋า นะครับ การเก็บของนะครับก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ ไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ย มีที่รัดของด้วยนะครับ เวลาปิดเช่นเดิมนะครับ ปิดกลับ กดเข้าไปได้เลยแบบนี้ แล้วก็ดันตัวนี้ลงนะครับ มันก็จะล็อกฝาตัวนี้ แล้วก็ปิดตัวนี้กลับเข้าไป นะครับ กด ต้องกดปุ๊บแล้วบิดกุญแจเลย ไม่ได้เดี๋ยว กดให้เข้า แล้วบิดกุญแจ มันถึงจะล็อกตัวจับตัวนี้นะครับอ่ะเป็นไงครับคร่าวๆนะฮะกับตัว side case ตรงรุ่นของเจ้า Tracer9GT นะครับ ใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ หรือกระเป๋า ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงรถก็ยังมีพร้อมจำหน่าย รวมไปถึงเจ้าสีขาวล้อทองก็ยังคงมีนะครับ โอเคลาไปก่อนกับเจ้า Tracer9GT นะครับ